ສະບາຍດີຈ້າທຸກຄົນ ມື້ນີ້ນ້ອງເກກໍຊິພາທຸກຄົນ ມາກ້ານແມງອີເດີ້ທຸກຄົນເດີ້ ມາກັບເອື້ອຍນຳກັບອ້າຍບອນເດີ້ທຸກຄົນເນາະ ມື້ນີ້ກໍເປັນເທື່ອທີ່ສອງມື້ທີ່ສາມແລ້ວທີ່ເຮົາໄດ້ມາກ້ານທຸກຄົນ ໄປເບິ່ງນຳກັນເລີຍ ໄປລຸ້ນນຳກັນເລີຍເນາະວ່າຊິໄດ້ຫຼືບໍ່ໄດ້ມື້ນີ້
โอ้โอ้บินนี่บิน
อ๋อตัว
โอ้ทุกคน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 
บินตอมอ๋อตัวยังไงยังไงอยู่นี่
คือบ่แม่นคนเคยมาแล้วเด้อ
คนบ่ได้มาเด้
มีไม้ถึงนะ
มันอันนั้นพูดบ่
มีหามีแบะไม้มาตะเฮิน
ดึงยากบ่
สิปิดปีมันนำมื้อนี้
ติดปีพร้อมบ่มันจะบ่ยากนั่นนั่นบ่เออมันบินตอมเฮาอ้ายนี่นี่อ้ายจับนี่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 เห็นบ่นี่นี่อยู่เห็นแล้วนี่
โอ้ อีทุกคน
มีแต่แม่
นั่นนี่มีไม้เนาะทำมีไม้
มันมาตอมเฮาอีกแล้วบ่
ตอนนี้เลยจ้ะทุกคนแบบว่าสาบมันก็หลายเนาะ
หยวกย่วงเนาะทางนี้เป็นโห้ยทุกคนสายโห้ยสายน้ำเอ้าตรงไปพุ่นละหาบ่ได้ได้ฝั่งนั้นสิทุกคนเลยเอาเอาเอานี่นี่นี่
ใช่ใช่ใช่
ปาดนี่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 
โอ้
บิน
โหหลายตัวจะได้ทุกคนนะ
เออนี่นี่นี่ อืมก็ไปเห็นบินอยู่แถวนี้นะ
นี่นี่
ชิละ
ตัวน้อย
ตัวน้อยแล้วมันอี
นี่ลงมาอีกแล้วเนี่ย
เออ
เขามาแบบว่าทรงประมาณทุ่มนึงเนาะทุ่มกว่า
ผมกว่าๆพอดีขึ้นแต่หน้าแล้วมาการเลยทุกคน
ๆก็เลยว่ามันบ่ทันได้ออกอะไรนี่นี่ลงมาแล้ว
หาอยู่หากินตามธรรมชาติเนาะบ้านเรา
เห็นไหมโอเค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 นี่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 
นี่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  โอ้ยเห็นเห็นนี่โอ้ยจับเอาจับเอา
จะเป็นตัวเมียตัวเมียมันสิบ่ฮ้องตัวแม่
ตัวผู้มันสิหอง
พูดว่าเขาก็ถือเสมมานำทุกค่นเลย
นี ไว้เห็นหน่อไม้เนาะซื้อก่อนเห็นหน่อไม้บ่มีเสียงสับเอา
มีหน่อไม้ก็เอาหน่อไม้นำ หอดมองเลยเลยนะฮะอ๋อยิวมันนะล่าเบิ่งดู
เบิ่งดู
อันนี้ฝนไม่ได้ตกเลยทุกคนนี่คือว่ายิวแมงอี
เหนียวแมงอีบ่ อ๋อตกอยู่ใด เนาะ ตกลงมาอยู่
ได้
อันนี้เราต้องสะเล่า
เขตน้อยก็มีทุกคนเนาะ
เพื่อซิเฟอร์
คิดดู โอ้โหบัวไม้ตกกระเจกกระจาย
เนี่ย บ่มีแมงอีลงปะ
ว้าว นี่นี่ลงลูก
นี่นี่นี่ นี่สี่สามสี่ตัว
สิแล้วเด้อ
อ๋อยิวมันเลยทุกคน
อืม
สามตัวทุกคน เนี่ย เราก็เด็ดปีมันออกก่อน เมื่อยังไม่ได้เด็ดนี่อืมเหนียวมันนะเนาะ
หลายขนาดทุกคน
มีไหม ไหน
ถ้ามีไม้แบบว่า
เพื่อนมันเทิง
ไม้สลั่นนะ ไม้ตีลงมา
อันนี้เท้าเท้าแบบเหมือน เท้าห้าว <laughs> มองเงี้ยแล้วก็ นี่
ทราบ
สามมัน มันคือบ่เห็นมันโฟกัสเลยทุกคนเลย
นี่นี่นี่อันนี้นะอันนี้อ้ออ้อเป็นอัน
เห็นแล้วนางบ่ นี่เป็นนางแมงอีทุกคน
อ้อเป็นนาง เห็นไหมทุกคนนี่ เห็นไหม
ว้าวค่ะ สวยจังเลยจับทับได้ไหมคะเนี่ย จับเลยค่ะ
เล็บเราก็จะดำๆสักหน่อยนะคะเพราะเราไปดำนามา
<laughs> นิดนึงค่ะนิดนึงแต่ก็เยอะอยู่
<laughs> ต้องขออภัยในเล็บดำด้วยนะคะ ทำไงได้คนมันดุอ่ะ
เอ้ย หาเบิ่งดูแถว ลุ่มแถวกอไผ่แถวอันนั้น
แม่กับบ่มีเนาะมันนี่ปอนอ๋อนี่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 
เห็นแล้ว
เป็นนางแล้วทุกคนอันนี้
ไหนคะ ไหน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 ขอดูหน่อยค่ะ ฮ่าทำไมสวยจังเลยปีกฟ้าฟ้า ปนขาวสีฟ้าบนนี้นะ
ปีนางฟ้านะ
ปีกนางฟ้า
ตัวใหญ่อยู่
เป็นแอร์โฮสเตสเหรอ
<laughs>
ปีกนางฟ้าได้
ได้บินด้วย
จะตามมาอยู่บ้านไหม
ยัง
เชื่อทำไมนะ
เห็นบ่เขาบ่เห็น
ถือศีลแล้วก็ทั้งหาน้ำไม้นั่นทุกคนเลย
โดนหาหน่อไม้นำ หาหน่อไม้กลางคืนกันทุกคน สิละอายค่อยดิเบิ่งหน่อย อืม น้อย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 ยังบ่หลายไปเลยทุกคน
มามันนะเนาะหลายแห้งเลยเนาะ
แม่น
มันฟ้าวมือนี่มัน ก็บ่เห็นเงี้ยวมันนะฮะ เห็นยังปะ
เป๊ะ
หา หาค่ำกินเช้าค่ะ
อืมทำไม
<laughs>
เชื่อ
เออดี
ก่อนนี้หลายๆแต่ก่อน
นี่ดิ ไปสระอีน่ะบ่เห็นซะตกก็ตกกลางเกาะ
เนี่ยน่ะ
อ้าว
เอ้าบินตามมันหัวโคม
ไปไหนแล้ว เอาหัวค่อยหัวค่อย
อันนี้คือคือ
เอ้าจำจ้า
นี่ เอามาแล้วลงมาแล้ว
ไหน
ไม่ใช่เลย
นี่ตามโคมเขานี่
ทำไม
หาบ่เห็นซ้ำ เป็นทำไมนะ อ๋อทุกคนนี่นี่นี่ทำไม
อืมในขาวเบิด
นี่
โอ้เบิ่งเบิ่ง
ดำก็เอามือมาต้มกินทุกคนเลย หามถือถุงมาอยู่ปะ เอามาเถอะตัวน้อยๆ
สิได้ได้เสื้อถุงแล้วบ่เบิ่งดู อื้อ
เอาทางน้องไม้นะพูดเด้อ
พกพาถุงยางมานำ
สิเฮาไปหาทางเลิกกันเด้อ
หาเบิ่งอีดู
ไปหาอยู่ริมห้วยกันเด้อ
นายกำลัง สลั่นสลั่นเบิ่งว่ามันแมงมันสิตกมาบ่
อืม อู้ยพี่กะหลายอันนั้นอยู่ได้ละแต่ว่ามันเป็นนอดำเอานะบ่
หลายบ่
เอามาแล้วเนาะ
เอารถหน่อดำก็ต้มไว้กินกับแจ่วก็ได้
โอ้
ระวังได้ระวังได้โหยได้นี่ได้ ระวังนะคะ
โหอันนี้ก็ตั้งตะปุกตะปกเลย
อุ้ยหลายหน่ออันนี้หน่อนางดินนะทุกคน หน่อนางดินอะไรเยอะโอ้ยน่ากลัวจังเลย อ้า ไหลแล้ว
ได้ครับทำไมไม่สักเอาเลย เอาเอา
ซอยทางนี้เอ้ยอ่ะ เดี๋ยวนี้ไอ้น้ำ สีลงล้างเฮ้ยทุกคนเพราะว่าคนมีเกือบบูทโอ้ยระวังเอ้ย
เอาทุกคนเลย
ระวังด้วย
ทำนี้ก็พอแล้วเนาะ
อืมพอสู้ได้
ปีสิให้ปีสิมาล่ำนั่นเนอะ
ฮะ
ปีสิ
อย่าว่าอย่างนั้นสิ ทางนี้ ต้ม
ตีนได้สับปะนี่
ขอบคุณค่ะ จัก <laughs> เอ้ยเสียเอาลงล้างเลยเนี่ย บริการขนาดเลยค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
มันจะกินได้บ่
ดินจะอ่อนอีกละ อึ๊บโอ้ เหนียวนะนะเดี๋ยว พอแล้วปะนะ
ได้อยู่บ่
พอแล้วเออเอามาอีละเฮาสิซบซะเลย ไป โอ้
อีกห้อง
เป็นโบกลงเอาจับเฮาจับเฮา
โอ้
โอ้โอ้ตายตายตายเฮาสิไหลลงอีกแล้ว ตายไปนี่
ทุกคน
ว้ายานนี่สิไหลโอ้ยโอ้ยซับมันนะเฮาแน่ๆซับผักขึ้นแน่ ซับผักขึ้นแน่
แล้วไปหาหน่อไม้อยู่โหยตะก้อนเนาะ
ซับไว้ในนี้ทุกคนเก็บไว้
เอาอัน เขาหาอันขาวนะหาอันนี้
เอออ่อนแน่
นี่ค่ะ
อืม อืม
มาต้มกินทุกคน
หน่อนางดินเนาะ บ่มีบ่ตัวขาวเนาะ
ตัวขาวเขาเอาแล้ว
หน่อไหนเออ
เขาเอานี่นะ เขาเอาแล้ว
โอ้ย
เห็นไหมทุกคนนี่อันนี้เขาเอาอันดับๆ
สิงแก๊ส <laughs> หน่อนางดินนะคะเนี่ยเนี่ย
นี่ เห็นไหม
อือ
เอาตัวเขาเอาตัวตูดมา
เออยังเออเนี่ย เออซับซับ ซับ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 
ทำไมก็คืดเนาะ
อ้าวอ้าวอ้าวไหลลงโหยได้ คนโอ้ย
อันนั้นเขาได้จ้ะ
อืม
อันนั้นให้ซื้อ บางคนเขาหาไปขายเขาเอาแต่ไม้ขาวๆเนาะ
อืมทางนี้ไปได้แล้วนี่นะ ไปทางเก่าบ่
เอาขึ้นแล้วบ่ไปทางเก่าแล้วบ่
นี่ทางนี้ก็ขึ้นได้ได้ ไปทางนี้ก็ได้
มันได้แล้วอีลาสิตกทั้งกู
มาตกดอก
เอาไปแล้วแล้วบ่ตก ไปไปเอาหน่อไม้อยู่นี่กัน
อืม
ไป
เออ
แยกทางใครมัน
ยานยานยานบ่มีเสมไปทางเก่าก็ได้สิ
เอาบ่เฮ็ดจะเฮ็ด
เออระวังระวังโอ้ยน้ำคอ เฮ็ดกระพากขึ้นนี่ เฮ็ดทางยางแกว่งขึ้นนะ ไหลลงมาสาวไว้ทางนี้ อึบ น้ำก็กอทุกคน โอ้ย ทุกคน น้ำก็เซอะ
เลย ได้เวลา
อืมได้อยู่ กระพากอยู่ โอ้ย ปลาแต่ทำไมมันหนักอย่างนี้รองเท้าน่ะ
ดูรองเท้าค่อย
โอ้โอ้ตายตายตายตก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 
ไปห้องหมามึงกันเด้อโอเคเฮ็ดพนันน
โอ้ยติดตุ่มเมื่อกี้นี้แล้วเอ้ย ทำไมโสก่อน มีแต่ตุ่มทั้งหมด
ยังมันมาแล้วบ่
อันนี้กระถงเสื้อแขนยาวได้นี่นะ ไม่ได้เสื้อ
โถอุปกรณ์ห้าง
โอ้ยไม่แทง คน
ไม่แทมดาก
<laughs> ปลาเตย เยอะขนาด ตมทั้งนั้นเลยค่ะ ทุกคนตมทั้งนั้นเลย
มันหอมมีสักก้อนเนาะ อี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 
นี่ เก่งเลี้ยงค่ะ รับซื้อไหมคะปลาตัวใหญ่ ปลาต้ม
ไม่ใช่ปลาตองนะคะปลาตม
เป็นปลาต้มนะคะ โอ้โห สู้ชีวิตแต่ชีวิตนั้นสู้กลับค่ะ อืม อืม นั่นไปล้าง ใส่โหยมันเวลาเขาทำโหยมีบ่
มียังมีแมงบ่
ปะ สีเหนียวเหนียวติดตุ่มนั่นนี่เลยทุกคน เนี่ยไป
จังเบอร์ไม้นั่นทุกคน
นี่
ไป
การกันต่อเนาะ
บ่ได้มีอีกเอาอัน
หมดแหงเลย
นี้เนาะ
<laughs> เออต้มกับ <laughs> เออเอ้ยหาได้ตัวนึงเออหนามปาก
แต่ก้าแถวๆนี้ได้มีนะล่ะ
อะไรเนี่ยมีแต่หนาม โคกๆไปนี่นี่อยู่มือเนี่ย นี่นี่
มันกระสะทุกคน มันกระสะนะหลายหลายคนบ่ได้สู้แต่ว่าเอา
มันขมเนาะ
ผมแต่ว่าแบบ ทรงที่แบบว่ามันอ่อนแรกๆนะเอาอยู่ คือคนไม่ค่อยเอาหน่อไม้กระสะ เอาแต่อันขาวมันเนาะ
จ้า สิโดนมึงดูเอ้ย
อืมเบิ่งเห็นบ่
อ๋อ
จะได้เอาบ่
มันมากระซ่าฮึบอกก็ยังมันขมอยู่มันตัวขาวนะโอเคใครนี่
เนาะฝั่งนั้นเห็นบ่นี่
โอ้ตัวใหญ่เลยทุกคน งามเลย
เขาก็งามเนาะ
อืมก็เห็น
ไม่มีค่ะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะคะ
ไม่มีอันขาวเลยค่ะ ดนดนดน
ไม่มีแล้วค่ะทางหน่อไม้ไผ่ปะ
ปะอ้อเนาะอ้อทางเลย
ไม่ยังอ่อน
ไปมาเลย
ไป
มีอีบ่
ก็มีอีเนาะนี่นี่นี่ทุกคน
ไหนคะแม่งแม่มันบ่
ไปแล้วไป
อ๋อนี่นี่นี่ เอาไปเสื้ออะไร หาไม่เจอแล้วอ๋อนี่นี่นี่ติดเสื้อ นี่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 เอ้า
นี่ อ่ะ
บินอีละ
น้องตัวแล้วค่ะ
เอาหายตัวอีกแล้วค่ะ ไม่มีอะไรแน่นอนคิดว่าจะลงมาก็ไม่ลงมา
เธอทำไมคิดตัวฉันน่ะ อย่าว่าแต่คนเลยไม่อียังคิดตัวเราได้เลยเนาะ
ไปไปต่อค่ะ <laughs>
เสียงมันฮ้องละอีอีอยู่ในหูเลย
อืมย่าไปก่อไม้ไป <laughs> เพื่อนหลอกล้อแต่ซื้อนะ
ปะ เหงื่อเฮาแตกออกค่ะ โอ้ทำไมกระสะน่ะล่ะ
เดี๋ยวนะ กระปุกกระปูดจู้
โอ้ย
หาอันขาวมันคันมีอันขาวเนี่ยเอาเก็ตเก็ตแล้วว้าว อะไรนั่นไง ไม่ใช่เหรอนี่นี่เอ้ยนี่นี่เป็นปลายนี่เห็นแล้วนี่
ฮะนี่บ่ เอาบ่น้อยๆนะ
เออนี่นี่เอาตัวเป็นปลายนี่ อันนี้อันนี้มันเป็นอะไร
แม่เอาเนาะ น้อยๆสั้นๆได้
อืมน้อยเอาเอาเอา เอามาต้ม
ที่แข็งขนาด
น้อยแข็งบ่ แต่เอาอยู่บ่ซะ
ไม่ได้ฟังทุกคน
นี่นี่นี่เอาตัวนี้เอ้ย
จำเลย
เป็นปลายแล้วนี่
มุกมุกกินก็ได้ทุกคน
อืม หมกเนาะเฮ็ดซุปหน่อไม้ก็ได้
ต้มยังหึงเลย แต่มันบ่คือหน่อไม้ไผ่ทุกคน อันนี้เขาเรียกหน่อไม้กระสะ
อ๋ออ๋อเอ้ยเห็นอีแล้ว
ใช่ไหม
ฮู้ฮู้แต่มันเป็นปลายนะเด้ ซับเอาก่อน อืม เห็นบ่นี่
อืม
นี่นี่นี่อยู่พี่ เด้นี่มองนี่เห็นนะเอ้ย นี่นี่นี่มันเป็นปลายนี่เห็นบ่พี่
อันนี้วะ
ตัวพี่บ่ตัวพี่
อ๋อ
อืม โอ้โหมัน ขาว ขาวเนอะเอ้ย
ใช้ได้อยู่อันนี้
แต่ว่าเออขาวแบบเป็นปลาย
เอามือเฮ็ด หมกหน่อไม้กีบ้านเฮาก็หมกหน่อไม้
อืม
เฮ็ดไว้เฮาตู้ไว้เนาะ
อืม มาได้ <laughs> บ่ได้แมงอี
ถุงห้าทุกคน
ได้แมงอีก็ได้อันหน่อไม้เอา ไปไปลุยต่อค่ะ
บ้าน มีอยู่วะ ฮะ นี่ได้หน่อไม้
แบบนี้ละ
ไม่กระซะแต่ว่าโดงขาว
เป็นปลายบ่
มึงห้ามไม่ได้ห้ามที่ฟังนั้นนะ
อืมต่อยเอาบ่ได้ดอก
นี่ไง
เห็นบ่ อีโอ้บินเจียวจ้าวเจียวจ้าวให้จับส่งค่อยเอาไปละ นี่นี่นี่
นี่ไง
อ๋ออ๋อทุกคนนี่นี่ ดับเบิลเออ เชิญทำไมนะ
จะด้นใหม่นะทุกคนนะ
เป็นบ่ โอ้ข่าวจั๊วจั๊ว จั๊วจั๊วโอ้โห
บรรเทาไปสะด้านเผาไม่นะ
โอ้โหทุกคน อือขาวจัง อันนี้แหละ อ่ะมาสับมาเลยค่ะ อืม
แต่ว่าโด่งน้อยเนาะ
ค่ะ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  โด่งน้อยก็อร่อยอร่อย
แต่เราไม่ได้ไปหาแต่หึงเลยเนาะ
แม่นเอ้ย เดินมืออีดูซะมีบ่
หมดแล้ว
งัดเนาะ
มาอีกแล้วโลนมาอีกแล้ว มาอีกแล้วทุกคน ไม่มีวี่แววเลย นี่นี่นี่ คือเห็นเมื่อกี้นี่นะ
ยังวะได้ยินเสียงอยู่ไหน
นี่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 สองตัว
ยังเหรอ
มันมาคู่กันเลย
แฟนกันหรือเปล่า
สงสัยเราเป็นคู่กัน
ไหนคะเนี่ยโอ้โห
เฮ้ยตัวเมียกับตัวเมีย
อืม
ทุกคนอย่าบูบี้เล็บแล้วนะ
<laughs> เราเพิ่งมาจากดำนาค่ะ ที่เดินมาเลย ว้าวว้าวว้าว
ไปลุยต่อค่ะ ปึ๊บ ข้างในเห็นบ่
เห็นอีกแล้วบ่
โอ้โอ้เห็นมันเป็นป่ายทุกคนเลย นี่ เห็นปะ
อืม เบิ่งเบิ่ง ว้าวเป็นไปทุกคน โอ้ คักอหลี แต่ว่าตัวอันนี้มันก็พอกินได้นะทุกคนเนาะ เป็นไปนั่นนี่ก็เฮ็ดหมกเฮ็ดอัน อ่าซุปเนาะก็แซ่บ ไปสับเอาได้เลยจ้า
เอ้า แก่หมดละ ถ้าเป็นน้ำไม้ไผ่มันจะดีจืดเลยได้สำเนียงทุกคน น
นี่อะไรอีกแล้ว
ี่
ได้ได้พ่ออันชุบแล้วหน่อไม้นี่ก็
อ๋ออีมันแก่กับเขาขี้คัน แบะมือ แต่ก็ตามมาทุกคน มีเสียงรถคนมา
เสียงรถจักรเด้
มันก็เหลือน้อยเดียวเลย
<laughs> เหลือแค่นิดเดียวเอง
มันเกาะเรา
ไปปะนี้เขารอกลับปะกลับ วันนี้ได้เอาก็สิกลับแล้วนะทุกคน เก๋กับเอ้ยน้ำก็สิขอตัวลาก่อนเด้อจ้าทุกคนเด้อฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเกสรสาวผู้ไทยในการในคลิปเพิ่งต่อไปในเด้อและที่สำคัญกับฝากพี่ๆเบิ่งโฆษณาให้น้องเกดเด้อจ้าพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย